أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا عدوان إلا على الظالمين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم اللهم لك الحمد حتى ترضى ولك الحمد إذا رضيت ولك الحمد بعد الرضا وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إله الأولين والآخرين وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله أرسله الله رحمة للعالمين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته لقد قال صلى الله عليه وسلم صلوا كما رأيتموني أصلي วันนี้ครับเราก็มาพูดคุยกันต่อนะครับกับคอร์สละหมาดตามท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมผ่านการศึกษาจากหนังสือบิดายะตุลมุจตะฮิดวะนิฮาตุลมุกตะซิดของอิบนุรุชรอฮิมุลลอฮ์ครับผมประเด็นที่เราจะมาพูดคุยกันในวันนี้นะครับก็เป็นอีกหนึ่งประเด็นที่น่าสนใจแล้วก็บางท่านอาจจะบางทีก็ไม่แน่ใจว่าควรทำอย่างไรนะครับ ประเด็นประเด็นนี้คืออะไรครับผมเรามาดูในหนังสือเลยนะครับผม ถ้าเกิดท่านใดที่ใช้นุสคอหรือว่าชุดเดียวกับผมนะครับก็อยู่ที่หน้าสามร้อยสี่สิบแปดครับผมอัลมัสอะละตุซาลิซะตุอิคตะลฟัสซัดรุลอาวะลุฟิรรจุลิยูรีดุสศอลาตะฟะยัสมุลอิกามะฮัลยัสร อัลมัชยุอิลัลมัสยิดอัมลา ครับในที่นี้หมายถึงว่าอะไรครับผม เอ่ออิคตะลฟัสซัดรุลอัลอาวะลก็คือ คนในยุคก่อนอ่ะมีการใช้สำนวนใหม่ละอัสซัดรุลอัลอาวะล คนในรุ่นก่อนๆนะครับอิคตะลฟะมีความเห็นต่างกันก็แปลว่าถ้ารุ่นก่อนในที่นี้ก็คือกลับไปหาซอฮาบะห์เลยนะครับผมก็แปลว่าในยุคซอฮาบะห์เนี่ยยุคซอฮาบะห์เองเลยนะพี่น้องอยู่กับท่านนบีเนี่ยครับมีความเห็นต่างกัน ในเคสของ ผู้ชายผู้ชายเนาะที่ต้องการจะไปละหมาดคือแน่นอนครับผู้ชายก็ต้องไปละหมาดญะมาอะห์ที่มัสยิดโดยเฉพาะถ้าเกิดได้ยินเสียงอาซาน ทีนี้ครับถ้าเกิดว่าผู้ชายที่กำลังจะไปละหมาดเนี่ยแล้วทีนี้เขาได้ยินเสียงอิกอมะห์ฟะยัสมะอัลอิกามะตะได้ยินเสียงอิกอมะห์รู้แล้วว่าตอนนี้กำลังอิกอมะห์ ฮัล ยัสริอัลมัชเอายุสริอุลอัลมัชอิลัลมัสยิดอัมละ เขาจำเป็นต้องรีบไปไหมไปนี่คือไปมัสยิดนะครับไม่ใช่รีบหนีนะครับคือบางคน บางคนนี่หนีก่อนชัยฏอนเนี่ยพี่น้องคือชัยฏอนได้ยินเสียงอาจารย์แล้วจะเพ่นใช่ไหมครับผมบางคนนี่รู้เลยว่าอีกห้านาทีจะอาจารย์แล้วอยู่บริเวณสุเหร่าพอดีเขาบอกเรารีบหนีออกมาก่อนแล้วกัน คืออาจจะไม่ได้ใช้คำขนาดนี้นะครับแต่บางคนก็คือแค่อยากบอกว่าบางทีก็อาจจะ เพ่นก่อนชัยฏอนก็อยู่ที่เจตนานะครับอยู่ที่เจตนา แต่ในกรณีที่แบบว่าเราตั้งใจไปสุเหร่าละปกติท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมในหะดีษซอฮีฮ์ที่ชัดเจนครับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าไงครับ อิซาซุวิบะบิศศอลาติฟะลาตะตูฮาวะอันตุมตัสเอานะวะตูฮาวะอะลัยกุมอัสซะกีนะตัวบทมากมายหลายอย่างครับที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าไงครับเวลาที่เราไปละหมาดเนี่ยให้ไปในสภาพที่เราวะกอรวะซะกีนะก็คือมีความสงบมีความสุขุมมีความไปแบบสง่างามอ่ะพี่น้อง แปลว่าซุนนะห์ครับเวลาเดินไปมัสยิดเนี่ยเราไม่ใช่เดินไปแบบช้าๆไม่ใช่เดินแบบเร็วจีแต่เวลาเดินนะครับเดินแบบหนักแน่นนะพี่น้องเดินแบบหนักแน่นค่อยเป็นค่อยไปคือเราจะไปเข้าเฝ้าอัลลอฮ์พี่น้องเคยสังเกตไหมเวลาที่ถ้าเราวิ่ง ถ้าเราวิ่งผมคิดว่าหลายๆท่านน่าจะเคย เขาอิกอมะฮ์พอดีแล้วเรารีบวิ่งไปพอวิ่งไปปุ๊บตักบีรเป็นยังไงครับตักบีรไปหอบไป อัลลอฮฺอักบัรยิ่งถ้าเกิดว่าอิหม่ามรุกัวแล้วนะครับคือตอนอิกอมะฮ์บางคนยังรีบไม่เท่าตอนได้ยินเสียงว่าจะรุกัว คือสมมติฟังสุเราะห์เอาอิหม่ามอ่านสุเราะห์ซับบิฮิสแล้วกันอ่ะ อ่านปุ๊บถึงช่วงท้ายแล้วกำลังจะจบแล้ว ซูฮูฟีอ่ะโผล่มาซูฮูฟีอิบรอานโผล่มาปุ๊บรีบวิ่งไปเลยเพราะกลัวจะไม่ทัน ในกรณีนี้นี่ทำได้ไหมนักวิชาการมีความเห็นต่าง เพราะโดยพื้นฐานหะดีษบทพื้นฐานบอกว่าไงครับเวลาไปมัสยิดเวลาไปเข้าเฝ้าอัลลอฮ์ต้องไปในสภาพที่สงบเพราะถ้าเราไปในสภาพที่สงบเราเตรียมใจแล้วอ่ะพี่น้องละหมาดต้องเตรียมใจก่อนตักบีรนะพี่น้องไม่ใช่ไปเตรียมตอนตักบีรนะบางทีเตรียมตักบีรแต่มันมันคิดอะไรไม่ทันบางทีมันเหนื่อยบางทีมันหอบบางทีมันสารพัดความคิดในหัวแต่ถ้าเกิดช่วงที่เราเดินเราค่อยสงบนิ่งเราก็จะไปเข้าเฝ้าอัลลอฮ์นะถ้ามีการเตรียมตัวดีเหมือนกับนักกีฬา จะออกกำลังกายอยู่แล้วบางคนคงไม่มีใครบอกใช่ไหมครับจะออกกำลังกายอยู่แล้วทำไมต้องวอร์ม วอร์มเพื่อให้การออกกำลังกายดีที่สุดเพราะฉะนั้นการเดินไปละหมาดก็เช่นเดียวกันก็คือตอนเดินไปละหมาดก็ค่อยๆเดินเพื่อให้มีความสงบ พอถึงเวลาไปตักบีรปุ๊บเราก็พร้อมในระดับหนึ่งละพอตักบีรปุ๊บก็ตั้งแต่ตักบีรเราก็สามารถมีความปราณีตในการตักบีรได้อ่านว่าอิฟติตะอ่านฟาติฮะอะไรก็สามารถอ่านได้อย่างงดงาม แต่ที่เนี่ย ก็มีความเห็นต่างกันครับก็มีเสียงแตกในหมู่ ซอฮาบะห์เองว่าตกลงเนี่ยถ้าเกิดว่าเราปกติรู้แล้วต้องค่อยๆเดิน แต่ตอนเนี่ยอีกอมัตแล้ว อย่างที่เรารู้ผลบุญของการทันตักบีรอตุลอิหรอมเนี่ยมหาศาล พี่น้องซะลัฟเนี่ยเขาไม่ได้ห่วงว่าจะทันรอกาไม่ทันรอกานะพี่น้อง คือเขาไม่ได้ขี้เกียจคือบางคนที่แบบอยากห่วงรอกาเนี่ยคือ เพราะไม่อยากมาละหมาดใช้ใหม่ อาจจะขี้เกียจอาจจะเหนื่อยก็คิดตามภาษาเด็กๆทั่วไปก็คิดแบบนี้แหละ คือบางทีถ้าเกิดเรารู้อิหม่ามอ่านยาวใช่ไหมตอนเราเด็กๆเราจะอยู่นอกสุเหร่ารอก่อน อ่าอิหม่ามอ่านอะไรอ่านไปอ่านฟาติฮะห์อ่านไปอ่านสุเราะห์อะไรอ่านไปอ่าอิหม่ามคนนี้เรารู้แกว เขาจะอ่านถึงอายะนี้อ่าเราก็รอพอใกล้ปุ๊บรีบวิ่งเข้าไปไปละหมาดเพื่อให้ทันรูกัว เพื่อจะได้รอกาอันนี้คืออาจจะเป็นคนปกติคนธรรมดาทั่วไปทั่วไปอย่างพวกเราในกอในขอในคอประมาณนี้ครับแต่ระดับซะลัฟเนี่ย เขารู้ว่าท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมพูดถึงความประเสริฐของผู้ที่ได้ทันตักบีเราะตุลอิหรอม ท่านนบีบอกถ้ารู้ว่ามีอะไรอยู่ในเนี่ยพวกท่านจะต้องพยายามมาอย่างแน่นอน เพราะฉะนั้นครับในความหมายที่ท่านนบีพูดเนี่ยบรรดาซอฮาบะห์ก็เลยบอกมีความเห็นเริ่มมีความเห็นเสียงแตกแล้ว เคสปกติเราค่อยๆไปแต่ถ้าอิกอมาแล้วเนี่ยต้องรีบไหมไหม ไม่ได้ใช้คำว่าวิ่งนะใช้คำว่าซะอยู่ซะอยู่ก็ที่เราคุ้นเคยกันดีคำว่าซะแอนั่นแหละครับผม ซะก็คือเดินเร็วๆเร่งหน่อยเร่งเร่งได้ไหมเร่งทำเวลาได้ไหมเพื่อใช้ทันตักบีรตุลอิหรอม มะคอฟะตันอายะฟูตะฮูจุส มินนัสซะลาห์ เพราะกลัวว่า ส่วนหนึ่งจุสอุนมินัสซะลาห์ส่วนหนึ่งของการละหมาดจะพลาดเข้าไปคือเขาไม่อยากพลาดเลยนี่คือซะลัฟพี่น้อง ไม่อยากจะพลาดสักส่วนเลยส่วนของตักบีรตุลอิหรอมส่วนได้อ่านฟาติฮะห์คือไม่อยากจะพลาดสักส่วนเพราะฉะนั้นไม่ใช่กัสลานไม่ใช่ขี้เกียจนะ งั้นตกลงควรจะรีบไหมเนียดบริสุทธิ์เนียดดีอย่างเงี้ยควรจะเร่งไหม ซอฮาบะห์มีความเห็นต่างครับฟารุวิยาอันอัมรินวะอิบนุมัสอูดอันนะฮุมกานูยุสลิอูนัลมัชยุอิดาซามุลอิกามะ มีรายงานเขาว่าถ้าเกิดเป็นท่านอัมเนี่ย คือเขาบอกว่าจริงๆเนี่ยน่าจะเป็นอิบนุอุมัรนะครับก็ต้องไปดูหนังสือมัชมุอีกทีหนึ่ง เพราะว่าคนตรวจสอบพอไปตรวจสอบปุ๊บคิดว่าไม่น่าไม่น่าจะเป็นท่านอัมน่าเป็นท่านอิบนุอุมัรน่าจะมีความการเขียนผิดพลาดมากกว่า รายงานจากท่านอิบนุอุมัรวัลลอฮุอาลัมจากท่านอิบนุอุมัรกับท่านอิบนุมัสอูดครับว่าทั้งสองเนี่ย พอได้ยินเสียงอิกอมะถ้ายังไม่ถึงมัสยิดปุ๊บก็จะเร่งความเร็ว จะมีการเร่งระดับสปีด วะรุวิยาอันเซดบินซาบิตวะอบีซัรวะฆอยรุฮุม วะฆอยริฮิมขอมาครับมินัสซอฮาบะอันนะฮุมกานูลายะเรานะซะอยู่ ในขณะเดียวกันครับมีรายงานจากท่านเซดบินซาบิตนี่ก็ระดับอุลามะระดับปราชญ์เมื่อกี้ก็ซอฮาบะระดับปราชญ์นี่ก็ซอฮาบะระดับปราชญ์แล้วก็ท่านอบูซัรรินแล้วก็มีซอฮาบะอีกหลายท่านครับ ซอฮาบะนะเพราะเขาบอกแล้วว่าซัดรุลอาวันชนยุคแรกนะครับคือยุคของซอฮาบะอันนะฮุมกานูลายะเรานะซะพวกเขามองว่าไม่อนุญาตให้เร่งรีบคือตัวบทหลักเนี่ยยังคงต้องอยู่เป็นตัวบทหลักต่อไปก็คือไม่ให้รีบก็คือต้องไม่รีบต่อให้เราจะไม่ทันตักบีร หรือเราไม่ทันรูกัว บางคนอาจจะคำนวณเวลาเข้ามัสยิดพอดีอิหม่ามกำลังรูกัวถ้าเราเร่งหน่อยเนี่ยเราจะทันรูกัวนะบางทีละหมาดได้ยินเสียงตึงตึงเสียงคนวิ่งมาเพราะอยากจะมาทันรูกัว ซอฮาบะห์กลุ่มหนึ่งครับมองว่าไม่ได้ครับ ตัวบทหลักเนี่ยนบีพูดไว้ชัดเจนว่าต้องนิ่งๆนะ ยังไงก็ต้องวะกอรกับสกีนะก็ต้องไปด้วยความสงบไปด้วยความสุขุมสุขุมแล้วก็สงบ วะบิฮาซัลกอลกอละฟุกฮะลอัมซอรซึ่งนักวิชาการยุคหลังๆชาวซะลัฟ ก็คือตาเบียตาเบียตาบีอินคือรวมนักวิชาการแทบจะทั้งหมดนะครับผมเห็นด้วยว่าไม่อนุญาตให้รีบ ไม่อนุญาตให้รีบ เพราะอะไรครับดีฮะดีษอบีฮุไรเราะห์ก็อย่างที่บอกครับก็ด้วยกับฮะดีษที่ว่าชัดเจนนะพี่น้องอยู่ในพระอิหม่ามบุคอรีอิหม่ามมุสลิมครับซอฮีฮ์ชัดเจน นักวิชาการ ยอมรับเลยท่านนบีบอกว่าไงครับอิซาซูวิบิศศอลาฮ์ฟะลาตะตูฮาวะอันตุมตัสเอานะวะตูฮาวะอะลัยกุมอัสซะกีนะฮ์ ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมพูดว่าไงครับเมื่อการละหมาดได้ถูกตั้งขึ้นมาแล้วอิดาซูวิบาถูกทำให้เกิดขึ้นแล้วอิกอมัตเรียบร้อยแล้วฟะลาตะตูฮาอย่าได้ไปละหมาดวะอันตุมตัสเอานะในสภาพที่คุณรีบ วะตูฮาวะอะลัยกุมสกีนะ จงไปแบบมีความสงบเสงี่ยมก็คือให้ค่อยๆไป เอาละครับพี่น้องประเด็นน่าสนใจครับผม เราจะบอกว่าไงดีใช้คำว่าไงดีซอฮาบะห์กลุ่มที่บอกว่าให้รีบเนี่ยเป็นพวกที่ไม่เอาซุนนะห์หรือเปล่าเราควรจะประณามไหมครับหรือว่าเราควรจะด่าไหมครับหรือเราควรจะบอกว่าพวกมีมีจุดยืนหรือว่าพวกอะไรดีอันนี้คือหะดีษตรงๆชัดๆแต่มีซอฮาบะห์ที่รู้หะดีษบทนี้ แต่กลับไม่ปฏิบัติตามหะดีษบทนี้อ่ะสายแข็งทั้งหลายผมขอคำตอบนิดนึงถ้าเกิดมีนะครับผม สายแข็งในที่นี้หมายถึงว่าคนที่ไม่คิดจะเรียนรู้จริงจังนะครับแล้วก็ชอบตัดสินอย่างเดียวนะครับผมที่บอกว่าต้องแข็งอย่างเดียวนะ เนี่ยตอนเนี้ยหะดีษชัดเจน แล้วก็ชัดเจนด้วยว่ามีกลุ่มซอฮาบะห์ที่ไม่ได้ปฏิบัติตามหะดีษบทนี้จะฮุกกลมว่าอะไรดีจะเป็นกาเฟรหรือเป็นสายอ่อนหรือเป็นอะไรดีคำตอบไม่ใช่พี่น้อง อย่างที่ผมพูดเสมอครับการจะเข้าใจเรื่องฟิกเนี่ยต้องเข้าใจอุซูลุลฟิกก่อนคุณถึงจะมาพูดเรื่องฟิกได้ อย่าเร่งด่วนอย่ารีบเป็นสายแข็งอย่ารีบรักษาจุดยืนถ้าคุณยังไม่รู้เลยว่าคำว่ารักษาจุดยืนมันเป็นยังไง ประเด็นนี้สำคัญครับเพราะว่าเราอาจจะสร้างความเสียหายมากกว่าทำสิ่งที่ดี เหมือนในสุเราะห์บะเกาะเราะห์ที่พวกเราบอกพวกเขาจะกล่าวอ้างว่าเราเน่ะเป็นผู้ที่สร้างให้เกิดความดีงาม แต่ว่าพวกเขาเป็นผู้สร้างหายนะต่างหากผมกลัวว่าพวกเราจะเป็นอย่างนั้นผมกลัวแล้วผมก็กลัวว่าตัวเองจะเป็นอย่างนั้นก็ขอพวกเราซุบฮานะฮูวะตะอาลาคุ้มครองเราด้วย สรุปคือประเด็นเกิดอะไรขึ้นครับทำไมมีหะดีษแล้วแต่ซอฮาบะห์กลุ่มหนึ่งอย่างท่านเซด ขอมาครับอย่างท่านอัมอย่างท่านอิบนุมัสอูดเนี่ยที่ถือว่าเป็นระดับปราชญ์ของซอฮาบะห์เนี่ยทำไมท่านยังรีบไปละหมาดอยู่ทั้งๆที่มีหะดีษที่นบีบอกว่า ให้ค่อยๆไป คำตอบท่านมองว่าไงครับหะดีษบทนี้ ท่านไม่ได้ปฏิเสธ เช่นเดียวกันพี่น้องจำได้ไหมครับเคสที่ผมเคยบอก ที่ท่านนบีมุสลิมพูดกับบรรดาซอฮาบะห์ว่าอย่าละหมาดอาซัดเด็ดขาดนะจนกว่าจะไปถึงบะนีกุรอยซอ ซอฮาบะห์แบ่งเป็นสองกลุ่มกลุ่มแรกละหมาดอีกกลุ่มหนึ่งไม่ละหมาดทำไมถึงแบ่งเป็นสองกลุ่มครับ เพราะกลุ่มที่ละหมาดบอกว่า ท่านนบีเนี่ยไม่มีทางจะห้ามสิ่งที่อัลลอฮ์บอกเป็นวาญิบท่านนบีอยากให้เราไปเร็วๆนี่คืออุซูลุลฟิกฮ์ไง ทำความเข้าใจกับตัวบทแล้วที่ไปที่มาเขามองว่าเนี่ยท่านนบีน่าจะต้องการให้เราไปเร็วๆถึงเวลาปุ๊บท่านก็เลยละหมาดในขณะที่อีกกลุ่มหนึ่งบอกว่านบีห้ามก็คือนบีห้ามจบ ก็ไม่ยอมละหมาดจนกระทั่งถึงเป้าหมายพอท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมรู้ท่านไม่ได้ตำหนิใครเลย ทั้งคนที่ละหมาดกับทั้งคนที่ไม่ละหมาดแปลว่าการตีความตัวบทที่อยู่บนพื้นฐานของความเป็นไปได้ ไม่ใช่เรื่องที่น่าตำหนิ ไม่ใช่เรื่องที่ถูกตำหนิครับผม ก็ท่านที่เข้าใจก็น่าจะเข้าใจท่านที่ยังไม่เข้าใจจะถึงจุดนี้ก็ขอดุอาจากพวกอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้เปิดใจพวกเราทุกคนให้นำทางพวกเราครับผม งั้นเรามาดูครับวายุอา อายะกุนะซะบับคิลาฟวายุชบะ ตานี่น่าจะเกินมานะครับผม วายุชบะอายะกุนะซะบับุลคิลาฟีซาลิกะอะนะฮุมลัมยับลุกฮุม ยับลุกลัมยับลุกฮุมฮาซัลหะดีษเอารอเอาอันลกิตาบยูอาริดฮูลิกอลิตา ลิกอลิฮิตะอาลา คือเขาบอกว่าเป็นไปได้ที่เกิดความเห็นแตกต่างเนี่ยมันมีความเป็นไปได้สองอย่าง อย่างแรกอาจจะเป็นไปได้ไหมที่ว่าหะดีษท่านอบูฮุรอยเราะห์เนี่ยจะไปไม่ถึงท่าน อิบนุมัสอูดหรือไปไม่ถึงท่านอัมอันนี้คือความเป็นไปได้ เราไม่สามารถตัดสินได้ว่ามันต้องไปไม่ถึงแน่นอนเพราะท่านทั้งสองไม่ได้บอก เพียงแต่เราหาเหตุผลให้ท่านเหล่านั้นนี่คือวิสัยของ นักฟุกฮะนักฟิกครับผมพยายามหาเหตุผลที่ดีให้กับบรรดาสลัฟที่ผู้ทรงธรรมก็บอกว่าเป็นไปได้สองอย่างบางทีหะดีษนี้อาจจะไปไม่ถึงหรือ ท่านอาจจะรู้สึกว่าหะดีษเนี่ยขัดกับตัวบทกุรอาน เมื่อดูเหมือนจะขัดกับตัวบทกุรอานถ้าเป็นคำสั่งห้ามจะกลายเป็นมักรูจะไม่ใช่ฮารอม เมื่อไหร่ก็ตามนะครับที่หะดีษกับกุรอานดูเหมือนจะค้านกัน ถ้าอันนึงบอกว่าให้ทำอันนึงบอกว่าห้ามทำให้รู้ไว้เลยว่าคำสั่งในกุรอานเนี่ยมันมีทั้งคำสั่งที่แปลว่าวาญิบกับคำสั่งที่แปลว่าเป็นมันดูคือส่งเสริม เช่นเดียวกันมีทั้งฮารอมกับมีทั้งมักรู เพราะฉะนั้นนักฟุกฮะครับ ท่านก็มองว่าเป็นไปได้นะที่บรรดาซอฮาบะห์ที่มองว่าต้องรีบไปเนี่ย เขามองว่าหะดีษของท่านนบีเนี่ยอย่าในที่นี้หมายถึงมันเป็นสิ่งที่น่ารังเกียจไม่ใช่ฮารอม เป็นสิ่งที่น่ารังเกียจคือถ้าเกิดว่าเราเร่งรีบแล้วละหมาดไม่รู้เรื่องนะอย่าไปเร่งรีบเลย แต่ถ้าคุณเร่งรีบนิดหน่อยยังทันคุณละหมาดดีอยู่ก็ถือว่าทำได้เป็นมักรูฮ์เพราะอะไรครับทำไมถึงมองว่าเป็นมักรูฮ์ทำไมถึงไม่มองว่าเป็นฮารอมเพราะตัวบทในกุรอานมีมากมายที่พวกเราส่งเสริมให้รีบทำเช่นฟัสตาบิกุลค็อยรอตในซูเราะห์บะเกาะเราะห์หรือในหลายๆซูเราะห์ที่พวกเราจงเร่งรีบในการทำความดีแล้วก็เช่นเดียวกันครับวัสซาบิกูนะ วัสซาบิกูนะซาบิกูนะอุลัยกัลมุกรบูนที่พวกเรากล่าวว่าคนที่เร่งรีบเนี่ยเร่งรีบที่จะทำความดีแข่งขันกันในการทำความดีในซูเราะห์วากิอะห์เนี่ยพวกเขาเหล่านั้นเป็นผู้ที่ได้อยู่ใกล้ชิดกับอัลลอฮ์เช่นเดียวกับคำพูดที่ว่าวะซาริอูอิลามักฟิเราะติมิร็อบบิกุมพวกเจ้าจงเร่งรีบสิมาสู่การขออภัยโทษจากนายของพวกเจ้าซึ่ง วะบิลจุมละติฟะอุซูลุชรตัชฮัดบิลมุบาดะเราะอิลัลค็อยรก็บอกไงครับโดยรวมแล้วสรุปแล้วก็คือว่าโดยพื้นฐานเนี่ยบทบัญญัติส่งเสริมให้เร่งรีบในการทำความดีด้วยเจตนาที่ดี วะลากินอิซาซอฮะลหะดีษวะญะบะอันตัสตัสนียอันตุสตัสนาอัสศอลาห์มินบัยนิซาอิลอามานอัลกุรบแต่ถ้าหากว่ามีหะดีษที่ซอฮีฮ์เนี่ย ก็จำเป็นที่จะต้องเอาหะดีษเนี่ยมาเป็นข้อยกเว้น อันนี้คือข้อสรุปของอิบนุรุชรอฮิมะฮุลลอฮ์ อิบนุรุชท่านสรุปว่ายังไงครับอิบนุรุชท่านมองว่าในกรณีนี้นะท่านเห็นด้วยกับนักวิชาการส่วนใหญ่ เพราะท่านถือว่าตัวบท กว้างๆเนี่ยเรามีอยู่แล้ว แล้วก็มีตัวบทที่ยกเว้นท่านมองว่าตัวบทกว้างก็คือเวลาจะทำความดีต้องเร่งรีบ เพราะท่านถือว่าหะดีษซอฮีฮ์ กุรอานเนี่ยเป็นตัวบทโดยรวม แล้วก็มีตัวบทยกเว้นตัวบทยกเว้นก็คือยกเว้นในเรื่องการละหมาดต่อให้เริ่มละหมาดแล้วก็ห้ามวิ่ง นี่คือมุมมองของท่านแปลว่าท่านเนี่ยมองกันสองมุม มุมแรกก็คือมองว่าตัวบททั้งสองยึดทั้งคู่แล้วก็เปลี่ยนจากฮารอมเป็นมักกะรู กับกลุ่มที่สองครับมองว่าตัวบทที่ว่าเร่งรีบเนี่ยเป็นตัวบทกว้างๆส่วนตัวบทที่บอกว่าในละหมาดห้ามเร่งรีบเนี่ยเป็นตัวบทที่เป็นข้อยกเว้นกฎ หลักอย่างที่ผมพูดประจำครับอิสลามจะมีกฎหลักแล้วก็มีข้อยกเว้นเสมอ จะมีข้อยกเว้นเสมอนะครับแทบจะทุกๆเรื่องนะครับเพราะฉะนั้นในเรื่องนี้วัลลอฮุตะอาลาอาลัมครับก็เป็นประเด็นที่ว่านักวิชาการมีความเห็นต่างในกลุ่มตั้งแต่ซอฮาบะห์แล้วแล้วก็ไม่มี คำตอบ ที่ชัดเจนพอที่เราจะระบุว่าฝ่ายที่เห็นต่างนั้นผิดแน่นอน หน้าที่เราทำในสิ่งที่เราเชื่อมั่นว่าถูกต้องซึ่งผมก็เห็นด้วยกับอิบนุรุชรอฮิมุลลอฮ์ก็คือตอนละหมาด ต่อให้เราไม่ทันตักบีเราะตุลอิหรอมก็มันผิดที่เราเองไงแล้วต่อให้เราไม่ทันรุกัวมันก็ผิดที่เราเองอย่าได้เร่งรีบจนทำให้การละหมาดของเรานั้นเสียหาย ก็ค่อยๆไปนั่นแหละทันก็อัลฮัมดุลิลละห์ไม่ทันก็ถือว่านั่นเป็นสิ่งที่ เราสมควรที่จะได้รับมันก็แค่นั้นครับก็คิดง่ายๆวัลลอฮุตะอาลาอาลัมครับผมก็สำหรับวันนี้นะครับก็หวังว่าพี่น้องน่าจะได้ประเด็นได้รับสาระแล้วก็ได้รับความรู้นะครับผมในเรื่องของ การละหมาดว่าตกลงเนี่ยถ้าเกิดว่ามีการอิกอมะห์แล้วควรจะทำกันอย่างไรท่านพี่น้อง ยึดตามไหนอย่าลืมครับเราต้องยึดในสิ่งที่เราเชื่อมั่นว่าถูกต้องเพราะถึงเวลาเราต้องไปตอบต่อหน้าพระอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเตรียมลำพังเหมือนกับที่เรากล่าวว่าแล้วถึงเวลาเขาจะมาหาเราอย่างตามลำพังเหมือนกับที่เราสร้างเข้ามาอย่างตามลำพังครับ พี่วันนี้สลามมานะครับวะอะลัยกุมสลามวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์และคุณซาฟีนิยมเดชานะครับรับชมอยู่จาซากุมุลลอฮุคอยรันครับผมพี่น้องที่สลามมานะครับเมื่อกี้ตัฟซีรสลามมาก็มีส่วนหนึ่งผมไม่ได้ตอบขอมาอัพด้วยก็ขอตอบตอนนี้ว่าวะอะลัยกุมสลามวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์นะครับผมก็อินชาอัลลอฮ์ครับสำหรับตอนนี้ เราคุยกันหอมปากหอมคอนะครับแต่เพียงเท่านี้ครับอินชาอัลลอฮ์น่าจะได้มีโอกาสได้พบเจอกันพูดคุยกันต่อในวันพรุ่งนี้ก็วันพรุ่งนี้ก็จะน่ากลับมาคุยกันในเรื่องของ ตัฟซีร น่าจะน่าจะวัลลอฮุอะลัมน่าจะเป็น ตอนสุดท้ายของการตัฟซีรสุเราะตุลฟัจร์แล้วก็กลับมาคุยกันเรื่องละหมาดตามนบีในประเด็นที่เกี่ยวข้องเฉพาะกับ มะมุมกันต่อครับผมสำหรับวันนี้ครับ أقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ครับผม